เมนูอะไรที่เธอคิด
อ่ะเมนูมื้อเช้าแล้วกันเนาะแต่ว่า ตัวนี้ใช้แค่ขนมปังแล้วก็ไข่
อ่า
แล้วก็ส่วนประกอบก็จะมีมะเขือเทศ แครอทแล้วก็ต้นหอม แต่ว่ามื้อเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่นมเข้าไปในไข่เพิ่มแต่ว่าเป็นเมนูอะไรนั้นมาดูด้วยกันนะจ๊ะ
นะอยากเห็นแล้วเนี่ยนะดูเลยอ่ะทำเลยเดี๋ยวเขาช่วยอ่ะทำยังไงบ้าง
เดี๋ยวอันเนี้ยเราตีไข่ไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่นมเพิ่มเข้าไป
อืม
กะเอานิดนึงตีให้เข้ากัน
ให้เข้ากันใช่ไหม จากนั้นทำยังไงตั้งไฟ
แล้วก็เดี๋ยวเธอตั้งไฟไว้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะใส่เกลือนิดนึง เกลือนิดเดียว ให้มีความอร่อย แล้วก็เดี๋ยวเขาขอชีสหน่อยได้ไหมคะ
ขอชีส
แต่ชีสครั้งนี้จะใส่แค่แบบบางๆมากเลยอะ ใส่แบบเบาๆ เพื่อว่าเราทำเป็นอาหารเช้าด้วยไงจะหั่นขนมปังก่อนเป็นสามเหลี่ยมปึ๊บ สามเหลี่ยมแล้วนะ ทีนี้ เดี๋ยวเราชุบไข่ชุบด้วยเนาะ
เธอทำไงเธอชุบก่อนเนาะ
ชุบด้วยดีกว่าเนาะ เขาอยากชุบก่อน
อะไรครับเนี่ยเมนูอะไรครับเนี่ย
เออ กินได้ไหมเนี่ย <laughs> เมนูกินได้ไหมเนี่ย
จากนั้นก็เอาไปทำอะไรต่อ เอาไปทำอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวเอาลงกระทะเลย
นี่ชีสเขา
ได้นี่ ลืมไปอ่ะเขาต้องใส่นี่ก่อน
เอาแล้วเอาแล้วข้ามขั้นตอนแล้วเอาแล้ว รอดไหมเนี่ยตอนนี้เรา รอดไหม
รอด มันชุบแต่จริงๆอ่ะมันเอาไปโรยหน้าข้างบนเฉยๆไง
อ่ะพอชุบเสร็จปุ๊บ
ปึ๊บ
ลงกระทะ
เอาลงกระทะ แล้วก็พวกหอมพวก แครอท
อ๋อเธอก็เอาพวกผลพวกผักตรงเนี้ยวางข้างบนขนมปังเลยใช่ไหม
ใช่ พวกผักผลไม้เนี่ยใส่เลย
อ๋อ
ทีเนี้ยรอให้มันแบบว่าแห้งนิดนึงเราก็กลับพริกมัน อันนี้ด้วย เอาใส่ให้เขาหน่อย
ขอชีสเลยไหม เออ
แต่ว่าเขาใส่ผิดเขาต้องใส่แถบนี้
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเอามาประกบกัน ขออนุญาตใส่แบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เกลี่ยมันให้เท่าๆกันนะคะ ไข่ก็ที่เหลือก็ใส่ไปได้เลย ใส่ได้เลยคล้ายๆไข่ทอดเนาะ
ไข่ทอดเนาะแต่เอาขนมปังมาใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วชีสล่ะชีสเธอจะใส่ยังไง
ชีสเขาใส่แค่นิดเดียว เดี๋ยวแต่ว่าเธอต้องกลับให้เขาก่อนถ้ามันเริ่มสุกแล้วเธอต้องกลับพลิกหน้าให้เขาก่อน
ขอดูหน่อยสุกหรือยัง จะได้นะ
โอเคกลับให้เขาได้ไหม
หนึ่งสอง ผมจะกลับได้ไหมเนี่ยหนึ่งสองสาม
โอ้โห ได้อยู่
หนึ่งสอง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ โอเค
<laughs> โอเค
ก็จะเป็นลักษณะนี้
แล้วก็
จากนั้นก็เธอใส่อะไรเอ่ย
จริงๆอ่ะ ใส่ชีส เพราะว่าเดี๋ยวให้ข้างล่างอ่ะมันสุกเสร็จปุ๊บอะเอามาประกบกันอ่ะ มันก็จะมี
ใส่ชีสเลยเหรออ๋อ
ใช่จ้า
โอเค
ใส่ชีสแล้วก็เดี๋ยวเขาเอาฝามาอบ
ชึบ แล้วก็ทิ้งไว้เนาะ
ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งกินได้ไหม
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะแต่
จะกินได้หรือเปล่าครับ
<laughs> ลองสรรหาเมนูมาทำกัน
อันนี้ความคิดตัวเองเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> เอาดูหลายๆอย่างมารวมๆกัน น่าจะได้นะเธอ
ชีสเริ่มละลายแล้วครับนี่
เธอเอามาประกบให้เขาหน่อย
ชีสเริ่มละลายแล้วจากนั้นเราทำยังไงนะเอามา
เอามาประกบกัน
ประกบกันเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเธอต้องหมุนทางนี้
ชึบ
เอ้ย ปิดแล้วนะ
ปิดไฟเลยนะ โอเค
ได้ไหมเนี่ย มันเหมือนจะออกเกรียมๆนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวขอจานหน่อยขอจานหน่อย นี่ครับ
แต่ว่ามันก็เขาว่ามันน่าจะได้นะอ่ะลอง
ให้เขายกมาเลยนะ
ยกมาใส่นี่เลย
เป็นไงน่าทานไหมผมว่าน่ากินนะ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ
เดี๋ยวขอดูอีกแถบหนึ่งก็ประมาณนี้ มันจะออกเกรียมๆนิดนึงแต่ว่าน่าจะกินได้นะ
ลองดูเพราะว่ามันก็ มีกลิ่นหอมของไข่ผสมกับมะเขือเทศนะครับแล้วก็แครอท
เหมือนกลิ่นคล้ายๆคือมันเครื่องปรุงอะเป็นไข่เจียว
อืม
แต่เราอะปรุงด้วยแบบเกลือไง แล้วก็มันคล้ายๆพิซซ่านะเขาว่า
มาเดี๋ยวเรามาหั่นโชว์ดีกว่า
โอเค ถ่ายรูปไปก่อนเนาะ
โชว์สิ ก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่คุณทรายทำ <laughs> ก็เหมือนมันก็ง่ายอยู่นะเอาเพราะว่าเอาขนมปังเนาะ
อืมแต่เขาขอฉีก
แล้วก็เจียวไข่
ฉีกฉีกเลยได้ปะ ฉีกแล้วมันก็จะประมาณนี้มันไม่ยืดอ่ะ
มันไม่ยืดชีส
เธอ
อาจจะเป็นเพราะว่าชีสเราใช้เวลาน้อยไปหน่อยเพราะเราอบน้อยไปหน่อย
อืม
อันนี้กินกับอะไรกินเปล่าๆได้เลยไหมหรือต้องกิน
กินเฉยๆได้เลยนะ แต่ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยว่าจะออกเป็นรสชาติไหน ฟึ้ง
เมนูสรรหาทำนะครับทุกคน อ้าว กินเลยเหรอ
อร่อยไหม กินได้ปะ
เหมือนไข่เจียวทรงเครื่องเลยครับ
อืมใช่ รสชาติก็คือไข่เจียวแต่ว่า
เหมือนไข่เจียวทรงเครื่องตาม
ไม่ได้หุงข้าว
ร้านอาหารตามสั่งอะแต่มันจะมีกลิ่นหอมของขนมปัง
ไม่ต้องถ้าสมมติว่าใครไม่ได้หุงข้าว อาหารมื้อง่ายๆ
เนาะ
ก็เอาไข่เจียวมาใส่ก็ได้
ถ้ากับว่าเรากินตอนเช้าได้เลยก่อนไปทำงาน
หรือว่าถ้าใครไม่มีชีสอะค่ะก็เอาเป็นไข่แล้วก็ปรุงรสด้วยแบบที่เรามีอย่างนี้ก็ได้พวกต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาใส่ได้เลยเนาะก็เป็นแบบพวกมื้อเช้าได้เลย
ก็ ทำให้เราไม่เบื่ออาหารด้วยครับ เพราะว่าทำเมนูแบบเนี้ยลองคิดดูทำดูแล้วก็ เอามาฝากเพื่อนๆดูครับ มันน่ากินนะ ในรูปอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอทานจริงๆแล้วมันหอมเหมือนไข่ทรงเครื่องเลย
ก็คือไข่เจียวนั่นแหละ
คล้ายกันเปียบเลย แต่รู้สึกว่ามันจะ มีความนุ่มของเนื้อขนมปังด้วยคลิปนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ
โอเค
กินได้
ก็เป็นมื้อเช้าค่ะง่ายๆเนาะมื้อง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ จะถามว่ากินอีกไหม ก็กินถ้าเราขี้เกียจหุงข้าวก็ทำแบบนี้กินก็ได้
แล้วเขาต้องกินไหม
กิน
ต้องกินใช่ไหม
ใช่
กินก็กิน
โอเค
กินก็กิน โอเคครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว ไปดูกันคลิปต่อไปเนาะว่าเราจะทำอะไรมาให้
ว่าเราจะเอาคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วงเหงาๆแบบนี้โควิด บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ